สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนแลงๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาไถนาแลงแล้วเนาะ ของก็ขึ้นจากหลกกล้าพี่น้อง บ่าวแป๊บกะสิลงมาไถนาแลงคือกันเนาะ แต่ว่าแวะมาหาครูแผดก่อน พากันดำนาแล้วแล้วกะไถนาพี่น้อง แต่ละมื้อต้องไถนาไว้ทุกมื้อพี่น้อง มื้อละ 3 ไฮ่ มื้อละ 4 ไฮ่เนาะ แต่ว่าบ่าวแป๊บไถมื้อละ 3 ไฮ่ แต่ว่าครูแผดน่ะ 4 หรือ 5 ไฮ่ขึ้นไปเนาะ ตอนนี้พรไซกำลังไถเนาะ เพิ่นเขาก็ไถแล้วไฮ่หนึ่ง บรรยากาศช่วงแลงๆ พี่น้อง แดดกำลังส่องหน้าเนาะ อันนี้เป็นไฮ่ที่เพิ่นไถแล้วพี่น้อง ไฮ่นี่กำลังไถเนาะ พรไซเป็นคนลงมือ ตอนนี้ไถสิแล้วแล้ว เปลี่ยนกันสองอ้ายน้อง <laughs> ซีมอน ดำนาแล้วแล้วก็แมบน้ำพี่น้อง จักหน่อยก็ขึ้นเอาก้าเนาะ ก้าพ่อเพิ่นนั่นหลกไว้ แต่ละมื้อก็ดำนาขึ้นแล้วก็ขึ้นไปแก่เอาก้า แล้วก็ไถนาพี่น้อง งานประจำของครูแพทย์เนาะ บ่ว่าแต่ครูแพทย์พี่น้อง เฮ็ดเบิดสู่ครอบครัวเนาะ ไผก็ต้องไถไว้อยู่แล้ว ตื่นมาก็คือมีแต่คาดดำโลด ความทันสมัยของชาวนาเนาะพี่น้อง ยุคคุมื้อนี้ใช้รถไถแล้ว บ่คือแต่ก่อนเด้ แต่ก่อนไถควายค่ำมืดก็บ่ได้ขึ้น ถามว่าบ่าวแป๊บเกิดทันบ่ เกิดทันเนาะพี่น้อง แต่จำความบ่ได้ ยุคพ่อแม่ก็ยังไถควาย ยุคอ้ายบ่าวแป๊บเนาะ ไถควาย แต่ว่าบ่าวแป๊บก็เกิดแล้วแต่ยังน้อยเนาะ จำความบ่ได้ แต่ว่าคุมื้อนี้ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือทันสมัยในการไถนา ก็คือรถไถนั่นเองเนาะพี่น้อง แต่ว่าการดำนานี่ยังได้ใช้แฮงคนคือเก่า <laughs> ตอนนี้กำลังเพิ่มสีสันซีมอน หน้าตากำลังเปลี่ยนแปลง
สบาย
<laughs> ยังบ่ทันฮอดคิวเจ้าบ่นี่
ยัง
ไถจักไฮ่
ไถสี่ไฮ่
ไถสี่ไฮ่ ไถคนละสองบ่ อันนี้คอนไซไถก่อน คอนไซเป็นคนไถก่อนเนาะพี่น้อง ซีมอนไถนำหลังคนละสองไฮ่ ไถทางใดพี่ แถวยาวพี่บ่
ไถตัวนี้ แล้วก็ลงมาไถตัวนี้ แล้วก็ไถตัวนั้น
แต่ว่าเป่งน้ำไว้เนาะพี่น้อง แต่ละมื้อต้องได้เป่งน้ำรถไว้ นี่ ให้มันบก ให้มันเห็นคลองไถเนาะ ถ้าน้ำหลายมันไถบ่ได้ เฮาแนมบ่เห็นคลองไถมันก็ไถยากพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย อยู่กับท้องไร่ท้องนา แต่ว่าพรไซสิแล้วเลยเนาะ เหลือแต่เซาะขอบคันเนาะ ไถขอบคันนี่ระวังที่สุดเนาะพี่น้อง ถ้าเจอนาล่มนี่คือ ตีนข้างขวาลิบลงเลยนี่ สามารถปีนได้เนาะ เพราะว่าตีนหนึ่งมันตีนสูงตีนต่ำ ต้องใช้ความระวังแล้วก็บ่ประมาทเนาะ แล้วก็เบิ่งตีนไปตามคลองพร้อม มันไม่เป็นเรื่องยากสำหรับพรไซเลย งานจิ๊บจิ๊บ ต่อไปพี่น้อง คิวของซีมอนเนาะ คนละ 2 ไฮ่แต่ละมื้อ แต่ว่าแถวลุ่มนี่มันเป็นดินทรายเนาะ ดินบ่จูด ไถง่ายพี่น้อง โอ้ <laughs> หม่องใดมันแข็งก็จนได้ซักขะโยกขึ้นไปคุ้มลงเนาะพี่น้อง ได้กระโดดขึ้นไปคุ้มเอา แต่ว่ามันก็เป็นบางบ่อนเนาะ ซิ่งเป็นซิ่งพี่น้องเอ้ย ไฮ่ละประมาณ 5 นาทีเนาะ ได้ เทื่อก็บ่ฮอด รถซุมเพิ่นมันไวเด้ บ่เร่งส่ำหนึ่งมันก็จวดๆ ไปแล้วเนาะ นาหว่านเขาเจ้าพี่น้องกำลังใส่ปุ๋ย กาเหลือจักมัด กาเหลือจักมัด บ่มีไข่แมงดาเนาะ บ่เห็น ปกติอยู่แถวกกอันนั้นตายพี่น้อง กกอันหญ้าผักปอด
2 4 6 8 2 24 26 28 31 32 34 34 มัด
เหลือ 34 มัด ยังได้อยู่ 2 ไฮ่เนาะพี่น้อง
สองไฮ่เนาะ
บ่ฮอดบ่ แม่นแล้วเนาะ กล้าเจ้ามันใหญ่ กล้าเพิ่นแตกเป็นกอเป็นกีบอยู่พี่น้อง เบิดบ่นี่มีแต่คิวซิมอนบ่ เจ้าน่ะเป็นโค้ชซื่อๆ ตาคุ้มบ่ <laughs> ย่านซิมอนพารถปีน แล้วก็บ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้อง ถ้าอ้ายก่อน แต่ละมื้อไถนาเปลี่ยนกันเนาะ เดี๋ยวบ่าวแป๊บไปหาไถนากับพี่น้อง ค่ำแล้ว ขออนุญาตตั้งกล้องไว้เนาะพี่น้อง แล้วแล้วเนาะพี่น้อง แล้วไปหนึ่งไฮ่พี่น้อง มื้อนี้สิไถไว้สามไฮ่เนาะ แต่ว่าตอนนี้เวลามันไล่แล้วเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องจ๋า โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้อง อย่าลืมพรุ่งนี้พี่น้องเข้ามาฮับชมฮับเบิ่งกันคือเก่าเนาะ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี เดี๋ยวไปหาไถนาต่ออีกเนาะ